สวัสดีค่ะ จากคลิปในวันนั้นที่น้องลิซ่ากำลังเดินเข้างาน Celine นะคะ เพื่อไปนั่งบริเวณ front row แล้วมีพี่ผู้จัดการของดารานักแสดงชาวไทยอย่างน้องพีพีเนี่ย ขอให้น้องลิสถ่ายรูปคู่กับน้องพีพีด้วย สรุปแล้วก็คือว่าณตอนนั้นไม่ได้มีภาพคู่ออกมาให้แฟนได้เห็นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้ดูจากในคลิปของคุณลูอิกเจ้าพ่อสารคดีแฟชั่นเมื่อวานนี้เนี่ย จะเห็นได้เลยค่ะว่าณตอนนั้นน้องลิซ่าก็กำลังให้สัมภาษณ์กับทางคุณลูอิกอยู่ด้วย แล้วก็มีสื่อต่างๆ เก็บโมเมนต์ตอนน้องเดินเข้างานอีกด้วยค่ะ ตอนแรกที่แฟนๆได้ยินกันเนี่ยคิดว่าน้องลิซ่าน่าจะตอบพี่เมเนของน้องพีพีไปว่า เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกนะคะ แต่จริงๆแล้วพอมาฟังอีกครั้งจากคลิปของคุณลูอิกค่ะทุกคน เหมือนน้องตอบไปว่างานจะเริ่มแล้วอะค่ะ แล้วน้องก็รีบไปนั่งระหว่างพี่แจ็คไว้นะคะ กับน้อง Blake Richardson เลย เอาจริงๆเหมือนทาง Celine คือเขา run คิวแบบให้ให้ จี บี เอ มานั่งเป็นคนสุดท้ายก่อนงานจะเริ่มด้วยแหละ มันเลยเป็นสาเหตุที่น้องต้องทำอะไรแบบรีบๆทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีโมเมนต์ได้ถ่ายภาพก่อนอ่างานเริ่มกับทางคนอื่นด้วยนะ ล่าสุดค่ะน้องพีพีได้ให้สัมภาษณ์กับทางพี่ๆสื่อมวลชนของไทยในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ว่าก็ได้เจอกับพี่ลิซ่าด้วยในงานนี้ มีโมเมนต์ที่พี่ลิซ่าเดินผ่าน แต่เราก็ไม่กล้าทักนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เขายุ่งอยู่หรือเปล่า ทีนี้ทางพี่ผู้จัดการก็เลยถามให้ ว่าน้องลิซ่าขาขอถ่ายรูปคู่กับน้องพีพีได้ไหมคะ ซึ่งน้องพีพีก็ยืนยันกับทางพี่ๆสื่อนะคะ ว่าตอนนั้นพี่ลิซ่าเขาดูยุ่งจริงๆ แล้วก็ได้ยินเหมือนกับพี่เขาพูดกลับมาว่าต้องรีบไปนั่งแล้วอะค่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วน้องพีพีก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนทักมาหลังบ้านด้วย เป็นพี่ๆทีมงานที่รู้จักกับทีมพี่ลิซ่า เขาถามว่าพีพีกลับไปแล้วหรือยัง ตอนนั้นเนี่ยลิซ่าเขารีบจริงๆ เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายภาพคู่ร่วมกันด้วย ตัวน้องพีพีเองก็เลยตอบกลับไปนะคะ ว่าไม่เป็นไรครับ ยังไงฝากขอบคุณพี่เขาด้วยที่จำเราได้ อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นความน่ารักของทั้งน้องพีพีที่เอาจริงๆเหมือนน้องเขาก็เกรงใจพี่ลิซ่าด้วยแหละ เพราะว่าพี่ลิซ่าเขาดูยุ่งมากนะคะ หลังจากโชว์จบก็เลยไม่ได้ไปตามหาพี่ลิซ่าเพื่อขอถ่ายรูปน่าจะกลับเลย อีกส่วนก็เป็นความน่ารักของน้องลิซ่านะคะ ที่ก็ยังนึกถึงน้องพีพีอยู่นะ ให้คนลองทักมาเผื่อถ้ายังไม่กลับจะได้ถ่ายภาพคู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้อาถึงแม้ว่าแฟนๆชาวไทยจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพคู่น้องลิซ่ากับน้องพีพีร่วมเฟรมกันแบบชัดๆ แต่แต่แต่ในสารคดีของคุณลูอีกก็ได้ถ่ายติดขณะที่น้องลิซ่าเดินเข้างานและมีน้องพีพีกำลังนั่งมองพี่ลิซ่าอยู่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่ารอบนี้ขอร่วมเฟรมแบบนี้ไปก่อนละกันเนาะ รอลุ้นงานหน้ากันค่ะ ยังไงก็ขอแบบชัดๆจัดเต็มภาพคู่กันมาได้เลยนะคะ